ล้อมันบ่ตรงกันไปเป็นในตัวสั้น เอาไปกับล้อรถไถ
สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมอู่ช่างบอยมหาสารคามนะครับ วันนี้เป็นวันอังคารที่ ยี่สิบสอง สิงหานะครับ หกหก นะครับ วันนี้ผมจะพามาชมสาลี่พ่วงรถไถนะครับ ตัวนี้เป็น เอ่อสเปครุ่นธรรมดานะครับ เป็นเพลาเอลนะครับ เป็นเพลาเอลนะครับ ลูกค้าสั่งเป็นเพลาเอล ตัวนี้ขนาดความกว้างอยู่ที่เมตรแปดสิบนะครับ ยาวที่สามเมตรห้าสิบนะครับ สูงที่หนึ่งเมตรนะครับ อันนี้จะเป็นรางน้ำหน้าสี่เป็นคัสซีนะครับ ทางร้านเราก็จะมี ขาตั้งปรับเกลียวมีกล่องเครื่องมือไปให้นะครับ เจาะช่องมองหลัง นะครับ เอกลักษณ์ทางร้านเราก็เหมือนเดิมนะครับ ก็คือ จะมีบันไดสองข้างนะครับ แล้วก็มีหมวกนะครับ แล้วก็มีช่องมองหลังให้นะครับ เจาะช่องมองหลังให้แบบนี้นะครับ เบอร์โทรทางร้านก็ ศูนย์ หก สอง สาม สี่ หนึ่ง เจ็ด สี่ สี่ หนึ่ง นะครับ อาจจะมาดูช่วงล่างกันนะครับ ตัวนี้จะเป็น คัสซีรางน้ำหน้าสี่นะครับ ซับให้แบบนี้เลยนะครับ รอยหักรอยต่อนะครับ เพิ่มความแข็งแรงนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นเพลาตันสองนิ้วตาไก่ของฟอร์ดนะครับ ดูช่วงล่างนะครับ จะค้ำให้แบบนี้นะครับ เพลาเอวหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ จะไม่มีหำนะครับ จะพูดถามแบบนี้ จะค้ำหัวค้ำท้ายให้แบบนี้เพิ่มความแข็งแรงนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นรางน้ำหน้าสามนะครับ ผสมกับเอ่อเหล็กกล่องนะครับ อันนี้จะเป็นยาง เปอร์เซ็นต์นะครับ ไม่ใช่ยางใหม่เนาะ ทางร้านเราใส่ยางเปอร์เซ็นต์ให้นะครับ เป็นยางเจ็ดห้าศูนย์นะครับ พอสิบห้า เจ็ดห้าศูนย์นะครับ ลูกค้าสั่งเป็นด้านนอกสีส้มนะครับ ด้านในสีเขียวเนาะ เปิดได้สามด้านนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับ จะเปิดด้านข้างให้ดูก่อนนะครับ ตัวนี้จะเอาไปส่งลูกค้าอยู่สารคามนะครับ ใกล้ๆอู่ ใกล้ๆอู่ช่างบอยนะครับ ไม่ไกลกันนะครับ อยู่อีกสักสองหมู่บ้านนะฮะ ราวบนก็ถอดได้แบบนี้เลยนะครับ ไม่ต้องสอดหรอกไม่ต้องสอดหรอกไม่ต้องสอด ส่วนราวบนที่ถอดออกมานี้เรา เราทำ บันไดช่องนี้ไว้ให้เสียบกับ ราวด้านบนนะครับ เวลาเรากดมันกดอะไรมันจะ ง่ายนะครับ ง่ายต่อการใช้งานเนาะ เออเราออกแบบเราดีไซน์มาให้เป็นแบบนี้นะครับ บางท่านบางท่านก็สงสัยว่ามีบันไดทำไม เอาไว้ปีนครับหนึ่งเอาไว้ปีนสองเอาไว้เก็บบันไดเอ่อเอาไว้เก็บราวบนอันนั้นนะครับ เรื่องความเอ่อของเรานี่คือใช้งานง่ายสะดวกสบายนะครับ เปิดได้แบบนี้เลยนะครับ ส่วนพื้นก็เป็นแบบเราเชื่อมให้เต็มเลยนะครับ เดินยาวเลยนะครับ ไม่มีแต้มแบบแต้มห่างๆไม่มีครับ เชื่อมแบบเชื่อมยาวเลยนะ อ่า ส่วนฝาข้างเราก็ถอดได้นะครับ อันนี้จะเป็นกิ๊บนะเป็นสลัก ถอดเข้าถอดออก พอซะเก็บเลย อ่า เดี๋ยว ไปชมต่อกันอีกทีที่บ้านลูกค้านะครับ เดี๋ยวกำลังจะออกเดินทาง ไปส่งลูกค้า อยู่บ้านใกล้เรือนเคียงครับ ไม่ไกลจากอู่ ตอนนี้มาถึงบ้านลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ลูกค้าอยู่บ้านอะไรนะพี่ เดี๋ยวผมขอสัมภาษณ์นิดหน่อย
บ้านน้ำเที่ยงครับ
บ้านน้ำเที่ยง
ครับ
ตำบล
หนองกุงสวรรค์อำเภอโกสุมพิสัยครับ
หนองหนองกุนถั่ว จังหวัดมหาสารคามเนาะ
ครับ
โอเค ผมมาส่งเรียบร้อย
ครับ
เห็นรถแล้วเป็นไงพี่ ถูกใจไหม
ถูกใจครับ
<laughs> มีปัญหาอะไรโทรหาผมได้ตลอดนะพี่
โอเคครับ
อ่าต้องการอะไร ขาดเหลือเพิ่มเติมอะไรก็สั่งได้นะครับ ลูกค้ามาใส่กับรถไถ แอล ห้าสิบ นะครับ